เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด 4.3 ก ข้อที่ 2 ในโจทย์ข้อนี้โจทย์ให้เราหาผลลัพธ์ของผลคูณของเลขทศนิยม ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อย่อยที่ 6 โจทย์ถามว่าลบ 1.02 คูณ 100 คูณลบ 1 มีค่าเท่าไหร่ ในโจทย์ข้อนี้เราจะเห็นได้ว่าโจทย์ไม่ได้ใส่เครื่องหมายการคูณมาให้ แต่เราสามารถทราบได้ว่าจำนวนใดๆในทางคณิตศาสตร์ ถ้าใส่วงเล็บและนำมาเขียนติดกันจะเท่ากับผลคูณของจำนวน2จำนวนนี้ พิจารณาลบ 1.02 คูณ 100 คูณด้วยลบ 1 ในโจทย์ข้อนี้เราจะเห็นได้ว่ามี 1 อยู่ในตัวคูณ เราทราบได้ว่าในการคูณเลขทศนิยมด้วยเลข 1 เมื่อเราคูณเลขทศนิยมใดๆด้วย 1 สมมุติให้ a เป็นเลขทศนิยม เราจะได้ว่า a คูณ 1 เท่ากับ a หรือ 1 คูณ a ก็เท่ากับ a เช่นกัน กลับมาที่โจทย์ เนื่องจากในข้อนี้ ลบ 1.02 คูณ 100 คูณด้วยลบ 1 เราจะทำการสลับที่การคูณ ด้วยการนำลบ 1 สลับที่กับ 100 จะเป็นลบ 1.02 คูณด้วยลบ 1 คูณด้วย 100 และจะสังเกตเห็นได้ว่าในข้อนี้เรามีลบอยู่ในโจทย์ แต่เราทราบว่าจำนวนทศนิยมที่เป็นลบคูณกับจำนวนทศนิยมที่เป็นลบ จะได้ผลคูณ เป็นจำนวนบวกเช่นกัน ดังนั้นเมื่อลบคูณลบได้บวก ในข้อนี้เรามีลบคูณลบจะมีค่าติดบวก และตัวสุดท้ายเป็นบวก เราก็จะได้ว่าผลคูณต้องเป็นบวกอย่างแน่นอน และกลับมาที่สมบัติการคูณเลขทศนิยมใดๆด้วย 1 ในข้อนี้เราให้เลขทศนิยมของเราก็คือ 1.02 และเมื่อคูณด้วย 1 ก็จะได้ 1.02 เช่นเดิม ดังนั้น 2 ตัวนี้คูณกันจะได้ 1.02 ซึ่งมาจากการคูณ 1.02 ด้วย 1 เท่ากับ 1.02 เช่นเดิม จากสมบัติของการคูณเลขทศนิยมใดๆด้วย 1 และการคูณจำนวนทศนิยมที่เป็นลบ คูณด้วยจำนวนทศนิยมที่เป็นลบ จะได้ผลคูณเป็นจำนวนบวก และเราก็เลื่อน 100 ลงมาเขียน แต่เราทราบดีว่าในการคูณเลขทศนิยมนั้น เราจะนำจำนวนเต็มมาคูณกันก่อน แล้วค่อยใส่จุดทศนิยม พิจารณา 102 คูณด้วย 100 เมื่อคูณกันแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถใส่ศูนย์เข้าไปที่หลักหน่วยและหลักสิบได้เลย จากการมี 100 ของเรา จากนั้นนำ 1 ไปคูณ 2 ได้ 2 1 คูณ 0 ได้ 0 และ 1 คูณ 1 ได้ 1 ซึ่งตามจริงแล้วก็คือการที่เอา 102 ไปคูณกับ 1 ซึ่งก็จะได้ 102 เช่นเดิม ดังนั้นคำตอบของ 102 คูณ 100 จะเท่ากับ 10,200 นั่นเอง แต่เมื่อเราทราบแล้วว่า 102 คูณ 100 เท่ากับ 10,200 เราพิจารณาที่เลข 10,200 ของเรา จะเห็นได้ว่าจำนวนตำแหน่งของเลขทศนิยมของผลคูณ จะเท่ากับผลรวมของตำแหน่งเลขทศนิยม ของ ตัวตั้ง และ ตัวคูณ ในที่นี้เรากลับมาพิจารณาที่ 1.02 และ 100 1.02 ของเรามีเลขทศนิยมทั้งหมด 2 ตำแหน่ง ได้แก่ตำแหน่งที่ 1 คือ 0 และตำแหน่งที่ 2 คือ 2 ส่วน 100 ของเราไม่มีเลขทศนิยม ดังนั้นจำนวนตำแหน่งของเลขทศนิยมของผลคูณที่เราต้องการ จะเท่ากับ 2 ที่เป็นตำแหน่งจำนวนตำแหน่งของเลขทศนิยมของ 1.02 บวกด้วย 0 ที่เป็นจำนวนตำแหน่งของเลขทศนิยมของ 100 จะเท่ากับ 2 นั่นเอง เทคนิคของเราก็คือ การนับเลขทศนิยม จากหลักหน่วยไปข้างหน้า เริ่มไปที่ 0 1 ตำแหน่ง 0 ตำแหน่งที่ 2 และใส่จุดทศนิยม จะได้ว่า 102.00 เป็นคำตอบของข้อนี้ แต่เมื่อเราเห็นจุด00 เป็นเลขทศนิยมแล้ว เราก็จะไม่ต้องใส่ 00 ก็ได้ ดังนั้นเราเขียนแค่ 102 เฉยๆ ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้นั่นเอง ทวนอีกครั้ง ในข้อนี้มีลบ 1.02 คูณด้วย 100 และคูณด้วยลบ 1 เราเริ่มจากการจับคู่ของ ลบ 1.02 และ 1 ก่อน โดยการสลับที่การคูณ การจับคู่ของลบ 1.02 และลบ 1 เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ไม่ว่าเลขทศนิยมใดๆก็ตาม เมื่อคูณด้วย 1 แล้วก็จะเท่ากับตัวมันเอง เช่น a คูณ 1 ก็จะเท่ากับ a ในที่นี้ a ของเราก็จะเป็น 1.02 1.02 ไปคูณกับ 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.02 เช่นเดิม ในขณะเดียวกันเราทราบว่าจำนวนทศนิยมที่เป็นลบคูณกับจำนวนทศนิยมที่เป็นลบ จะได้ผลคูณเป็นจำนวนบวก ดังนั้นลบคูณกับลบก็จะได้บวก ผลคูณของ2ตัวนี้ลบ 1.02 และ ลบ 1 ผลคูณของมันก็จะได้ว่า 1.02 นั่นเอง และ ในการคูณระหว่าง 1.02 กับ 100 ที่เป็นตัวคูณอีกตัวหนึ่ง เราจะนำ 102 คูณ 100 ที่เป็นจำนวนเต็มมาคูณกันก่อน ได้ผลลัพธ์เป็น 1,200 จากนั้น 10,200 ของเราก็จะทำการใส่จุดทศนิยม โดยเราทราบว่าจำนวนตำแหน่งของเลขทศนิยมของผลคูณของเรา จะมีค่าเท่ากับผลรวมของตำแหน่งเลขทศนิยมของตัวตั้ง รวมกับผลรวมกับตำแหน่งของเลขทศนิยมของตัวคูณ ซึ่งใน 1.02 มีเลขทศนิยมทั้งหมด 2 ตำแหน่ง ในขณะที่ 100 มีเลขทศนิยมทั้งหมด 0 ตำแหน่ง หรือก็คือไม่มีจุดทศนิยมนั่นเอง ดังนั้นจำนวนตำแหน่งของเลขทศนิยมของผลคูณที่เราต้องการ จะมีตำแหน่งของเลขทศนิยมทั้งหมด 2 บวก 0 เท่ากับ 2 ตำแหน่ง ซึ่งมาจากตัวตั้ง 2 ตำแหน่ง และตัวคูณ 0 ตำแหน่ง เรากลับมาที่ 10,200 เราจะนับหลักของทศนิยมจากหลักหน่วยไปข้างหน้า 1 2 ตำแหน่ง และใส่จุดทศนิยมด้านหน้า ผลลัพธ์ที่ได้คือ 102.00 ซึ่งในที่นี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่จุด00 เราสามารถใส่ 102 ได้เลย แต่ถ้าเกิดโจทย์สั่งให้เราใส่เลขทศนิยมมา 2 ตำแหน่งหรือ 1 ตำแหน่ง เราก็สามารถใส่เป็น 102.00 เมื่อโจทย์สั่งให้เราใส่เลขทศนิยมทั้งหมด 2 ตำแหน่ง แต่ถ้าโจทย์สั่งให้เราใส่เลขทศนิยมทั้งหมด 1 ตำแหน่ง เราสามารถเขียนเป็น 102.0 ได้เช่นกัน คำตอบสุดท้ายของข้อนี้คือ 102 เป็นผลคูณของลบ 1.02 คูณ 100 และคูณด้วยลบ 1
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรานะคะ